ดอกรัก วันนี้ตามหาอดีต จะเห็นบรรยากาศเก่าๆ ให้ทายก่อนว่านี่คืออะไร มีหลายที่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านจันลา ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ที่เห็นเป็นสิ่งปลูกสร้างเล็กๆ นี้คือ ในอดีตคือหลุมหลบภัยครับ หลุมหลบภัย ในสมัยสงคราม ตามแนวชายแดนสมัยก่อนนี่ ตรงนี้คือมีประโยชน์มาก หลุมหลบภัย ภาษาอีสานเอิ้นหลุมเพาะนะ มีอยู่หลายหลุม แต่วันนี้จะให้ดูสักสองสามที่ หลุมหลบภัยเมื่อก่อน ถ้าเสียงระเบิดดัง เสียงปืนแตก เสียงระเบิดดัง นี่คือที่หลบภัยของชาวบ้านครับ ก็สิแล่นมาเข้านี่ติ เฮ็ดเป็นหลายแบบอยู่ เป็นท่ออุโมงค์ก็มี ไทบ้านก็สิแล่นมาเข้าในนี่ ถ้าเสียงปืนเสียงระเบิดดังๆ แฮงๆ ปัจจุบันก็เหลือไว้แต่ร่องรอยแห่งอดีตครับ นะครับ อยู่ในเขตบ้านจันลา ตำบลโดมประดิษฐ์ เป็นตลาดนะ เอ๊ะ พี่ๆ ทหารพรานเขามาทำอะไรกัน ลองไปเบิ่งดู ไปถามเบิ่งก่อน แนวชายแดนแห่งนี้เมื่อก่อนเป็นสนามรบ โอ้ พี่ๆ ทหารพรานมาทำอะไรกันเนาะมื้อนี้เนาะ มีเรื่องอะไรเนาะ มากันประชุมกันแถบอันเนี้ย นี่ พี่ๆ ทหารพรานมาเต็มเลย นักรบทั้งนั้นเลยเนี่ย นักรบสมัยเก่า ปัจจุบันก็เป็นพี่ๆ ลุงๆ อยู่ตามแนวชายแดน แต่อดีตเขาก็คือนักรบแหละครับ เนี่ย ที่นัดหมายกันวันนี้ โอเคครับผม